นะครับท่านจักรชัยจึงกระจ่าง คณะผู้บริหารเพื่อนสมาชิกสภาทุกท่าน หัวหน้าส่วนการงานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา สมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ครั้งที่ 2 ประจำปีพ.ศ. 2566 วันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 นะครับ จะขอเข้าสู่ ระเบียบวาระการประชุมเลยนะครับ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมทราบ ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องรับรองรายงานการประชุม
ประธานสภาเทศบาลเมืองศรีราชาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ข้าพเจ้าขอเสนอญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการ ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 จำนวน 460,000 บาท ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ในงบลงทุนค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์อื่นๆ เพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อกล้องถ่ายภาพความร้อนสำหรับใช้ ให้เจ้าหน้าที่ ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในการเข้าผจญเพลิงในอาคาร เพื่อตรวจสอบความร้อนของอาคารและค้นหาผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในอาคาร รวมทั้งเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ปฏิบัติงาน แต่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไม่ได้ตั้งงบประมาณสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายดังกล่าวไว้ จึงจำเป็นต้องขอโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 เพื่อไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ โอนรถรวมทั้งสิ้น 460,000 บาท กองการศึกษา แผนงานการศึกษา งานระดับก่อนวัยเรียนและประถมศึกษา งบดำเนินงาน ค่าใช้สอย ประเภท รายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่าย งบรายจ่ายอื่นๆ โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา ตั้งไว้ 19,139,640 บาท คงเหลือก่อนโอน 12,461,328 บาท ขอโอนลดค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียน 460,000 บาท คงเหลือ 12,001,328 บาท โอนตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ รวมทั้งสิ้น 460,000 บาท ด้านบริหารทั่วไป แผนงานการรักษาความสงบภายใน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ ประเภทครุภัณฑ์อื่น จำนวน 460,000 บาท เพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อกล้องถ่ายภาพความร้อน เป็นกล้องมามองผ่านควันแบบพกพา จอภาพเป็น LCD ชนิดสี ขนาดไม่น้อยกว่า 35 นิ้ว เลนส์รับภาพเป็นชนิดเจอร์มาเนียม สามารถปรับโหมดแสดงผลได้ไม่น้อยกว่า 6 โหมด สามารถบันทึกภาพได้ไม่น้อยกว่า 1,000 ภาพ ใช้แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟต Rechargeable จำนวน 1 กล้อง พร้อมกระเป๋าใส่กล้อง โดยมีคุณลักษณะเฉพาะดังนี้ 1. ความละเอียดตัวแผ่นรับพลังงานความร้อน Detector มีความละเอียดไม่น้อยกว่า 384 คูณ 288 พิกเซล โดยขนาดของพิกเซลมีขนาดไม่น้อยกว่า 17 ไมครอน 2. สามารถตรวจวัดอุณหภูมิ Dynamic Temperature Range ในช่วง -40 องศาเซลเซียส ถึง 760 องศาเซลเซียส 3. สามารถถ่ายภาพและบันทึกภาพได้ไม่น้อยกว่าจำนวน 1,000 ภาพ 4. สามารถบันทึกภาพเคลื่อนไหวได้ไม่น้อยกว่า 16 ชั่วโมง 5. จอภาพเป็น LCD ชนิดสี LCD ขนาดไม่น้อยกว่า 3.5 นิ้ว เป็นชนิด High Grade Industrial สามารถแสดงวันที่เวลาได้ 6. ใช้แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอรอนฟอสเฟต Rechargeable ความจุ 1,500 มิลลิแอมป์ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ 3 ชั่วโมงที่อุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียส 7. มีโหมดให้เลือกลักษณะการใช้งานในการมองภาพ ให้เหมาะสมกับอุณหภูมิ 3 แบบ คือ สูง ต่ำ สูง สูงมาก 8. สามารถปรับโหมดการแสดงผลสำหรับงานดับเพลิงกู้ภัย และค้นหาได้ไม่น้อยกว่า 6 โหมด ปรากฏในแผนงานการรักษาความสงบภายในสำนักปลัดเทศบาล เป็นครุภัณฑ์ที่ไม่มีกำหนดไว้ในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ของสำนักงบประมาณ จึงขออนุมัติจัดซื้อตามราคาในท้องถิ่น โดยประหยัด ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.2/ว 1989 ลงวันที่ 22 มิถุนายน 2552 ดังนี้ 1. วัตถุประสงค์ เพื่อใช้สำหรับปฏิบัติหน้าที่เมื่อเกิดเพลิงไหม้ในอาคาร ค้นหาจุดที่มีความร้อน และค้นหาผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในอาคาร เป็นการลดความสูญเสียต่อชีวิตของผู้ประสบภัย และเพิ่มความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน 2. เหตุผลความจำเป็น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย และตรวจสอบความร้อนในอาคาร เป็นการลดความสูญเสียต่อชีวิต รวมทั้งเป็นการสร้างความมั่นใจ ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ให้กับประชาชนที่เข้ามาในเขตเทศบาลเมือง
ครับก็ขอบคุณ รองประภัสนะครับผม ขออนุญาตถอดแมส ครับต่อไปนะครับผมก็จะขอปรึกษากับที่ประชุมว่า มีสมาชิกท่านใดอนุมัติให้โอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566
ถามก่อนดีกว่ามีใครจะถามอะไรไหม
ก็ขออภัยครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับขอแจ้งนิดนึงเนื่องจากวันนี้นะครับท่านประธานสภาอนันต์วรไพศาลก็ ไปปฏิบัติภารกิจ นะฮะไม่ได้อยู่ในเขต sriracha ก็เลยกลับมาไม่ทันก็มอบหมายให้ผมเสรีขจรเชยกุลรองประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับจะขอสอบถามว่ามี สมาชิกท่านใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับดังนั้นนะครับผมจะขอ ให้สมาชิก นะครับ ท่านใดอนุมัติให้โอนเงิน
ยังไม่นับ
งบประมาณรายจ่าย
นับองค์ประชุมก่อน
อ๋อขออนุญาตขออภัยครับผมท่านเลขาครับช่วยนับองค์ประชุมด้วยครับ
วันนี้สับสนนะ ก็17ท่านครับ
17 ท่านนะครับผมครับก็จะสอบถามท่านสมาชิก ที่อยู่ในองค์ประชุมนะครับมีท่านใดอนุมัติให้โอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ในแผนงานการรักษาความสงบภายใน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยงบลงทุนค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์อื่นวงเล็บค่าจัดซื้อกล้องถ่ายภาพความร้อน ขอยกมือขึ้นครับ ท่านเลขาครับ
16ท่านครับ
ครับผมก็เป็นว่า16ท่านนะครับผมรองประธานสภางดออกเสียงนะครับ ครับผมก็เป็นอันว่า ญัตติที่ 4.1 อนุมัติให้โอนเงินงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ในแผนงานการรักษาความสงบภายในงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยงบลงทุนค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์อื่นๆวงเล็บค่าจัดซื้อกล้องถ่ายภาพความร้อน ก็เป็นนั้นว่า มีมติเป็นเอกฉันท์ นะครับผม มีสมาชิก ในนี้มี ไม่มีความเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับก็ฉะนั้นจะขอเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องอื่นๆ มีใครจะเสนอเรื่องอื่นๆไหมครับ ไม่มีนะครับ ก็ขอชี้แจงมี ข้อหนึ่งข้อเข้ามาด่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบนะครับเรื่องขอเชิญร่วมเป็นเกียรติในการประชุมคัดเลือกคณะกรรมการชุมชนดวงมณีแทนตำแหน่งที่ว่าง นะครับด้วยเทศบาลเมืองศรีราชาจะดำเนินการจัดประชุมเพื่อเลือกคณะกรรมการชุมชนดวงมณีแทนตำแหน่งที่ว่างจำนวน1ตำแหน่งในวันจันทร์ที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2566 ในวันนี้นะครับ ในเวลา 17.00 น. ณ บริเวณข้างบ้านประธานชุมชนดวงมณี เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองและเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พุทธศักราช 2564 จึงขอเชิญท่านเข้าร่วมเป็นเกียรติในการประชุมคัดเลือกคณะกรรมการชุมชนดวงมณีแทนตำแหน่งที่ว่างในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอแสดงความนับถือนะครับผม เมื่อไม่มีสมาชิกท่านใด มีข้อสงสัยอื่นๆนะครับ ก็ผมขอปิดประชุมเลยนะครับ ขอบคุณครับผมครับ